แคทคะ
จ้า
เป็นร้อนในอะค่ะกินโจ๊กดีไหมอะคะ
โอ้ยน้องแต้วเป็นร้อนในเป็นกี่แผลหลายแผลใช่ไหมถ้าน้องแต้วกินโจ๊กนะคะโจ๊กทั้งร้อนด้วยเนาะแล้วก็อาหารพวกน้ำตาลหรือว่าแร่ธาตุมันอาจจะไม่พอรวมทั้งแผลเดียวก็เจ็บจะแย่อยู่แล้วนะคะแต่บางทีคนไข้บางท่านเป็น5แผล10แผลพร้อมๆกันยิ่งทานของร้อนมากๆนะคะยิ่งทานไม่ได้พอทานไม่ได้ก็ไม่อยากทานอาหารค่ะคราวนี้ร่างกายก็ขาดแร่ธาตุขาดน้ำนะคะก็ยิ่งทำให้ภูมิต้านทานตกลงไปอีกแผลที่เป็นยิ่งเป็นหนักยิ่งเจ็บหนักไปอีกหมอแนะนำอาหารประเภทนี้ค่ะไอศครีมโอ้โหตอนนี้ทุกคนยิ้มเลยใช่ไหมว่าจะได้กินไอศครีมแต่ไอศครีมที่หมอจะแนะนำเนี่ยค่ะอยากให้มีปริมาณของนมค่อนข้างเยอะไม่ใช่ไอศครีมแนวหวานเย็นนะคะแต่เป็นไอศครีมที่มีนมนะคะมีครีมนะคะเพราะพวกนี้เราจะได้โปรตีนจากไอศครีมแล้วก็ไอศครีมค่อนข้างเย็นค่ะพอเย็นปุ๊บเราจะเจ็บแผลร้อนในน้อยนะคะแต่เป็นบริบทนี้นะเจ็บแผลร้อนในนะคะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวนะไม่ใช่บอกว่าหมอแคทบอกอยากให้ทานไอศครีมทานไอศครีมทุกวันไม่เป็นแผลปกติดีก็ทานแต่ไอศครีมอันนี้ไม่ได้นะคะแปลว่าเราจะไม่ได้อาหารครบ5หมู่นะคะ